มาดูกิจกรรมสนับสนุนการศึกษาด้านวิศวกรรมศาสตร์กันบ้างนะคะ ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงานขึ้นมานะคะ ชื่อว่า K-Engineering World Tour and Workshop 2023 ปลดล็อกเปิดโลกวิศวกรรมค่ะ นายคมสันมาลีศรีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดงาน K-Engineering World Tour and Workshop ปลดล็อกเปิดโลกวิศวกรรมสำหรับนวัตกรรุ่นเยาว์ถือว่าเป็นงานใหญ่ประจำปีของคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่นำ 13 ภาควิชาของคณะมาจัดแสดงนิทรรศการ เป็นการผนึกความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษา และภาคอุตสาหกรรม งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 สิงหาคม ปีนี้เป็นปีที่ 4 ของการจัดงาน ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ มีแรงบันดาลใจ สานฝันการออกแบบในอนาคต และเป็นข้อมูลสำหรับการตัดสินใจเตรียมความพร้อมเข้าศึกษาต่อ ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวผ่านวิดีทัศน์แสดงความยินดีกับการจัดงานที่จะเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับนักเรียน ได้ทดลองปฏิบัติด้วยตนเอง ซึ่งหลายสถาบันเริ่มนำมาใช้กับนักเรียนแล้ว
การจัดมหกรรม K-Engineering World Tour and Workshop 2023 ต้องการที่จะกระตุ้น ให้นักเรียนนิสิตนักศึกษาหันมาสนใจเรื่องในทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าสามารถจะคิดประดิษฐกรรมใดขึ้นมาได้บ้าง แล้วก็จะนำไปเป็น inspiration หรือแรงบันดาลใจ
จากนั้นนะคะอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังก็ได้มอบรางวัล KMITL Engineering School Award 2023 และหน่วยงานผู้สนับสนุนการจัดโครงการค่ะ